วันนี้เรามาเล่นของยาวกันบ้างครับ โอ้โห <laughs> รถสไลด์ครับนะฮะ ลูกค้ามามีโจทย์ให้เราสองอย่างคืออย่างแรกนะครับ ไฟ เอ บี เอส โชว์นะครับ ไฟ เอ บี เอส โชว์นะครับ ซึ่งลูกค้าเขาวางเพลาลอยมาแล้ว แต่ว่าไฟ เอ บี เอส มันโชว์นะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูใหม่ว่า สาย เอ บี เอส เป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งเขาใช้สาย เอ บี เอส เดิมของเขาเนี่ยเอาใส่นะครับ ซึ่งมันใส่ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสาย เอ บี เอส ให้ใหม่ แล้วก็เปลี่ยนแป้นรองแหนบให้ลูกค้าใหม่นะครับ ทำแป้นรองแหนบแบบมีสกีนี่ฮะ ก็สองอย่างนะ ลูกค้ามีโจทย์มาให้เรานะครับ เดี๋ยวเราจัดให้ ช่วงล่างถุงลม โอ้โห สุดยอดนะฮะ ลูกค้าเขาวางเพลาลอยมาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะดูเรื่อง เอ บี เอส นะครับ ก็ต้องใช้สามขายันช่วยนะครับ ประมาณนี้ รถก็ยาวมากแล้วก็หนักนะครับ รถสไลด์ค่อนข้างหนัก ด้านหน้าและด้านหลัง โอ้โห ใส่ดิฟโตด้วยครับ โอ้โห สุดยอด นี่ฮะ ด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็ ต้องสามขาค้ำไว้ช่วยนิดนึง เป็นรถสไลด์ที่ยาวนะครับ ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเราดูให้เกี่ยวกับเรื่องไฟ เอ บี เอส โชว์ แล้วก็เปลี่ยน หรือว่าทำแป้นรองแหนบให้ลูกค้าใหม่ เปลี่ยนสแลกให้ใหม่ เพื่อให้สั้นได้ตามปกตินะครับ แบบนี้ไม่สวยสักเท่าไหร่ เดี๋ยวจัดให้ใหม่ครับ อืม ไฟ เอ บี เอส โชว์นะครับ ก็ไม่ดีนะฮะ ถือว่าระบบเขาฟ้องว่า ระบบของเรามันไม่สมบูรณ์ เราก็ทำให้มันสมบูรณ์ มันจะได้จบง่ายครับ ประมาณนั้น ช่วงล่าง โอ้โห แน่นๆครับ รถสไลด์ อันนี้ใช้ถุงลมด้วยนะครับ ไม่ธรรมดา โอเคนะฮะ ก็ขอบคุณนะครับ ที่ให้อู่ปริชาติเพลาลอยได้ดูแลเกี่ยวกับเรื่อง อ่า การปรับแต่งรถนะครับ สไลด์ครับ สไลด์ ยาวยาว สุดยอด นี่เราก็ถอดเอา เอ บี เอส ของเขาอันเดิมออกไปแล้วนะครับ แล้วเราก็เอา เอ บี เอส ของที่เราใส่ไปใหม่นะครับ ก็คือเป็นหัวตัวเนี้ยนะครับ หัวที่ใส่ไปใหม่จะเป็นหัวตัวนี้ ประมาณนี้ครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ ก็คืออยู่ด้านนี้ นะครับ ใส่สาย เอ บี เอส เข้าไปใหม่ อันนี้ลูกค้าเขาวางติดตั้งมาแล้วนะครับ เราก็มาแก้เปลี่ยนสายให้ใหม่ ใช้สาย เอ บี เอส นี่ฮะ ของเขามีระบบ เอ บี เอส อยู่แล้ว แต่ว่าลูกค้าใช้สาย เอ บี เอส ของเดิมติดรถใส่มันใส่ไม่ได้นะครับ มันไม่น่าจะอ่านสัญญาณ อ่า เราก็ทำการลองเปลี่ยนให้ใหม่ดู แล้วเดี๋ยวเราจะลองปั่นล้อดูนะครับ หรือว่าอาจจะลองวิ่งดูนะครับ แล้วก็ส่วนแป้นแหนบนะครับ เดี๋ยวเราทำแป้นแหนบใหม่ แป้นแหนบของลูกค้าทำใหม่ด้วยสองอย่างแค่นี้ โอเค เป็นรถสไลด์ครับ ต้องบอกว่า ยาวเลยลำนี้ เช็คทั้งสองด้านนะครับ เอ บี เอส ก็ต้องอยู่ในระยะที่ทำงานนะฮะเราก็ต้องสำรวจดูนิดนึง นี่ครับใส่สาย เอ บี เอส เข้าไปแล้วหัว เอ บี เอส อยู่ตรงนี้ครับ ประมาณนี้ อาจจะมองไม่เห็นนะกล้องไม่โฟกัสนะหัว เอ บี เอส อยู่ประมาณตรงนี้ก็คือสาย เอ บี เอส ของ Revo นะครับเราก็ทำการถอดออกนะครับสายแบบนี้ เขาใช้ไม่ได้นะครับก็จะใช้สายอีกอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้เราก็ติดตั้ง ตัวสาย เอ บี เอส เขาเรียบร้อยแล้วแหละนะฮะ นี่ครับก็ติดตั้งเข้าไปเรียบร้อยแล้วอยู่จุดนี้ เดินเข้าไปใหม่ประมาณนี้ฮะ ตอนนี้ก็กำลังติดตั้ง สกี ตอนนี้เราก็ ทำรถเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปลองวิ่งกันนิดนึงนะครับว่าไฟโชว์นั้นเป็นอย่างไรนะฮะ ก่อนที่จะส่งงานก็ต้องลองทดสอบดูก่อนนะครับ ตอนนี้ไฟ เอ บี เอส ยังโชว์อยู่นะครับ ถ่ายลองให้เห็น ไฟ เอ บี เอส ยังโชว์อยู่นะตอนนี้นะเดี๋ยวเราจะตอนนี้เราก็ปรับแต่งแล้วเดี๋ยวเราจะลองออกไปวิ่งดูนะครับ ตอนนี้ไฟก็ <coughs> ยังโชว์อยู่นะครับเดี๋ยวเราจะลองไปวิ่งดูสักนิดนึงนะฮะ คันนี้คือรถลูกค้าเนี่ยเขาแจ้งมาว่าเขาวางเพลาลอยนะฮะซื้อเพลาลอยมาวางเองแล้วก็ใส่ตัว เอ บี เอส ไปแล้วแต่ว่ามันไฟมันโชว์นะครับ แต่ก็คือลูกค้าเอาหัว เอ บี เอส ของตัวติดรถนะครับก็คือของเดิมนั่นแหละเอาไปใส่มันใส่ไม่ได้นะฮะผมคิดว่ามันไม่น่าจะอ่านสัญญาณ ก็ เลยคิดว่า อืม เอา เอ บี เอส ที่เราเคยวางเพลาลอยแล้วก็เอา เอ บี เอส ที่ เราเคยใช้เนี่ยนะครับ ในรุ่นของตัวของตัว Revo เนี่ยก็ ลองเอามาใส่ดู แล้วเราก็มาลองวิ่งกันนิดนึงดูว่าเป็นยังไงนะครับ จาน เอ บี เอส นะฮะ ลืมนับ <laughs> ว่ากี่ฟันเฟืองนะครับแต่เขาคงซื้อเพลาลอยมาตรงรุ่นแหละที่มีจาน เอ บี เอส ตรงรุ่นแหละนะครับก็น่าจะเป็นอย่างนั้น ลองวิ่งดูสักนิดนึงเพื่อจะให้มัน คำนวณใหม่ เออรถสไลด์ ตัวเขาค่อนข้างหนักนิดนึงนะโอ้โหขึ้นหอยก็ลำบากน่าดูเหมือนกัน แต่ก็ขับก็ก็โอเคนะก็ไม่ไม่แข็งกระด้างเท่าไหร่นะเพราะรถข้างหลังเขายังไม่ได้เสริมแหนบเนี่ยลองไปวิ่งตามซอยนิดนึงนะครับ ยังโชว์อยู่ ไฟ เอ บี เอส ยังโชว์ เรื่องไฟ เอ บี เอส เนี่ย <laughs> ส่วนใหญ่แล้วที่ผมวางเพลาลอยนะผมก็จะวางเพลาลอยที่ เขาเรียกว่าอะไร วางเพลาลอยที่ให้มัน มันมีระบบตรงรุ่นของมันนะครับ ก็จะดีกว่า ตอนนี้เราปรับแต่งรถเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราออกมาหนึ่งรอบแล้วครับยังหาสาเหตุไม่เจอ สรุปแล้วก็คือเจอสาเหตุแล้วครับแล้วตอนนี้ก็ใส่ สาย เอ บี เอส อะไรตามปกติแล้วแล้วก็ให้ลูกค้าออกมาลองขับดู ไฟ เอ บี เอส ไม่โชว์แล้วครับอย่างนี้ค่อยชื่นใจหน่อยครับ <laughs> ลูกค้าบอกโหล่อตัวไปนะ
ใช่ครับ
หายแล้วเนาะ
หายแล้วครับชื่นใจเลย
แหม นี่แหละครับนะฮะก็เป็นรีโวนะครับถ้าเกิดว่าเราใส่เพลาลอยแล้วเนี่ยเรื่องระบบ เอ บี เอส ไฟโชว์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็พยายามปรับแต่งให้มันหายให้ได้นะครับอย่าไปให้มันโชว์นานๆแต่ถ้า การปรับแต่งที่จะให้ไฟโชว์หายเนี่ยมันมีการปรับแต่งได้หลายอย่างนะครับแต่ว่าทางอู่ปริชาติเพลาลอยเนี่ยผมจะเน้นให้ลูกค้าพยายามทำให้มันถูกระบบให้มันจบดีกว่าคือ เอ บี เอส ต้องมีนะครับทุกอย่างให้มันตรงระบบของมันมันจะได้ไม่มีไฟโชว์เวลาขับเวลาอะไรมันจะได้ไม่รวนง่ายนะครับ ไอตอนที่ลูกค้าเขาวางเพลาลอยมาแล้วก็ไฟมันโชว์นะครับแล้วก็ไฟอะไรนักก็ไม่รู้โชว์เต็มไปหมดเลย <laughs> วิ่งไปนานๆไฟเครื่องก็ขึ้นอีกต่างหากใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้หายแล้วครับเราทำให้เรียบร้อยแล้วนี่ครับแก้ให้ใหม่เรียบร้อย ก็ใช้สาย เอ บี เอส ของเดิมเขานะครับก็ไม่ไม่ใช่ของเดิมเขาของเดิมอยู่ตรงนี้ลูกค้าก็เอาสายนี้ไปใส่มันใส่ไม่ได้นะครับ ซึ่งตัว Revo เราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เอาสาย เอ บี เอส เดิมออกแล้วเราก็ใช้สาย เอ บี เอส ที่ เราใช้กันทั่วๆไปนี่แหละครับนะฮะมันจะเป็นหัวกลมๆหัวกลมๆที่เป็น อันนี้ก็คือของเดิมติดรถนะครับของกลมหัวกลมๆก็คือหัวธรรมดาที่เราใช้กันทั่วๆไปแต่ว่าก็ ปรับแต่งนิดหน่อยเกี่ยวกับเรื่องจาน เอ บี เอส นะครับ ตอนนี้ก็ไฟไม่โชว์แล้วสบายใจนะครับขับได้สบายๆถ้ารถเขาระบบสมบูรณ์เนี่ยไฟเขาไม่โชว์ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเครื่องยนต์เขาจะนิ่งมากแล้วก็ ขับขี่ก็ไม่ต้องกังวลใจถ้าเห็นไฟสีส้มๆโชว์นี่โอ้โหรถรุ่นใหม่ๆนี่เอาแล้วอะไรอีกก็ไม่รู้จะพานเสียเงินนู่นนี่นั่นมั่งอะไรเงี้ยฮะเวลาขับแล้วเราก็จะไม่สบายใจนะครับ โอเคเดี๋ยวเข้าที่เดิมอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะให้เขาใช้สาย cable tie รัดนี่ครับไฟหายโชว์แล้วครับ เรียบร้อย ตอนนี้ก็ทำรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลำนี้นะครับเราทำแป้นรองแหนบให้ใหม่ แล้วก็ ทำเกี่ยวกับเรื่องระบบ เอ บี เอส นะครับไฟไม่โชว์แล้วตอนนี้ เปลี่ยน สาย เอ บี เอส ให้ใหม่ รถสไลด์ครับโอ้โห ถาดเลดด้วยครับ <laughs> ไม่ต้องพูดถึงครับถาดเลดนี่ว่าราคาเท่าไหร่นะฮะ ต้องบอกว่าสุดครับลำนี้ฮะ นี่ฮะ ถาดเลดถาดเลด สวยงาม หนาตึบเลย ถาดหนากี่มิลเลย หนาประมาณกี่มิลนะเนี่ย
ไม่แน่ใจนะพี่
อืม ถาดอย่างเดียวก็เอาเรื่องแล้วนะฮะอันนี้ใช้กันแบบโหยันลูกบวชเลยครับถาดขนาดนี้นะฮะดูฮะ รถสไลด์ครับอยู่แถวๆจังหวัดชลบุรีนะฮะอำเภอบ้านบึงก็เรียกใช้ได้นะครับ ใครอยากจะ ขึ้นรถสไลด์ก็บอกได้นะครับ สวยงาม ลำนี้ก็เสร็จแล้วครับทำเกี่ยวกับเรื่องแป้นแหนบแล้วก็ระบบ เอ บี เอส นะครับให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วแป้นแหนบทำใหม่แล้วก็ เอ บี เอส ก็ทำให้เรียบร้อย สมบูรณ์แบบ เหลือต่อไปลำนี้ก็ในอนาคตโปรเจกต์น่าจะมีเกี่ยวกับเรื่องการเสริมแหนบนะครับเสริมแหนบเพิ่มเติม โอเคส่งงานครับขอบคุณมากครับ อ่ะลองดูนะฮะ เอ บี เอส หายโชว์แล้วเนาะ
หายโชว์แล้วครับ
เรียบร้อยครับโอเคขอบคุณมากๆครับครับผม รถสไลด์ครับ อยู่แถวๆบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับเรียกใช้ได้นะครับ ลำนี้ก็ ทำสองอย่างก็คือระบบ เอ บี เอส นะฮะไฟโชว์ลูกค้าวางเพลาลอยมาแล้วไฟโชว์ครับ ก็เราก็ดูแลแก้ไขให้ใหม่ แล้วก็เกี่ยวกับแป้นแหนบนะครับ ส่งงานครับขอบคุณมากครับ ยาวยาว โอเคขอบคุณครับผม ยาวมากครับโอ้โหสุดยอด